XWOLF แตกต่างจาก GA สองร้อย อย่างไรบ้าง ความแตกต่างอย่างแรกเลยนะครับก็คือนะครับเปลี่ยนสติกเกอร์นะครับจาก GA สองร้อย เนี่ยมาเป็น XWOLF เพิ่มความดุดันแข็งแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ และสิ่งที่แตกต่างอย่างที่สองนะครับก็คือเฉดสีมีการเพิ่มเฉดสีนะครับเข้ามาถึงสามเฉดสีเลยนะครับก็คือสีแรกเนี่ยสีส้มนะครับ Luminic Orange สีที่สองคือสีดำครับเป็นสี Jet Black และสีสุดท้ายนะครับก็คือสีเขียวทหารครับก็คือ Army Green ครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับและการออกแบบตัวถังเนี่ยนะครับคงความแข็งแรงทนทานถูกใจหลายๆคนเหมือนเดิมเลยครับ